หมงหมงหมงถ้าจะแย่แล้วมันได้อีกแล้วข้าวเดียว เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวมีอีกรอบ อ้าวน้องจิ๊กกีจิ๊กกีจิ๊กกีเชิญ อ้าวโอ้อยู่นี่เอง
จิ๊กกีกลับไปแล้ว
เหลือจิ๊กโก้ไม่จับใช่ไหม
มีท่านใดหยิบไมค์จากล่าง
อ้าวเร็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 วอย่านั่งเฉยสามวาสามวา ไม่ ไม่ต้องกลัวรางวัลจะหมดนะครับท่านจะได้รางวัลทุกคนเพียงแต่ว่าจะได้อะไรเท่านั้น อ๋อ เอาเอานี่เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ไปเก็บไว้ น้องตูนครับน้องตูน อ่าโชคดีครับได้เซเว่นเส้นมูลค่าสามร้อยบาท ได้ถั่วสุขภาพไปบำรุงสุขภาพ สมชายรถตู้สมชายรถตู้ ไปครับ อ๋อ
จะเหลือเอาข้าว ได้หมดได้หมดได้หมด
พงษ์วัฒน์
ได้เลยนะ สัมภาษณ์หน่อยนะคะ
โอ้โหหลังจากรอมานานแสนนานมาแล้ว หนู แมม
นั่งร้องไห้อยู่แล้ว
เดี๋ยวบังเบื่อนะนั่งรอไปก่อนเดี๋ยวรอบสองมีรางวัลใหญ่นะครับ
กระเป๋า handmade เบอร์ห้า
รอนานคุ้มค่านะครับกุชชี่ออกแล้ว อ้าวน้องจัสมิน
อยู่ตรงนี้นะดีได้สักทีกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋ายังอยู่
น้องเนยลุ้นน้องเนยลุ้น
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
อ้าวมีแล้วเหรอ มีผัวแล้วเหรอ
แหมอินทรีแดงแฟนอินทรีแดง น้องฉัดครับน้องฉัด
เอ้า ร้องไห้ดิร้องไห้ดิ ร้องไห้
กระเป๋ากระเป๋า ข้าวข้าว
ไม่มีใครถ่าย อ๋อ
อ้าวคนถ่ายออกมาเลย
แปดท่านนะฮะเหลืออีกแปดท่าน
กระเป๋าไม่เนี่ย กระเป๋ากระเป๋าหน้า ได้อะไรกระเป๋า เฮ้ยได้ของ
ซองแดงออกอีกแล้วซองแดง โอ้โหมาไกลครับจากอุดร เด็กที่จะเอาข้าวลืมผัวใช่ไหม
เก็บไว้หน่อย
หยิบลอตเตอรี่ก่อนเลย
หยิบลอตเตอรี่ไปค่ะ
ตัวเล็กครับอ๋อเอาไปก่อน
ผมจะร้องเพลงนะผมก็รีบหยิบกระดม นี่หยิบไปใช่ไหม
เอาท่านต่อไปน้องออสรถตู้เสม็ดครับ อ่าคนนี้เหรออ๋อน้องออสรถตู้เสม็ด เก็บไว้ก่อน
อะไรได้อะไร
โอเค เอาเก็บไว้ก่อนเอาชื่อไปก่อนเก็บไว้ก่อน นี่น้องน้องออสรถตู้เสม็ด สีแดง ซองแดงอีกแล้วโชคดีได้ซองแดงอีกแล้ว อ้าวปุ๊กเสม็ดมาเลย
น้อยน้องน้อยน้อง
น้อยน้องครับน้อยน้อง ยังไม่ได้จับมีไหมฮะ
อินซีอินซีอินซียำเลย
อินซีแล้วมีอีกสองท่านใครครับที่ยังไม่ได้จับ อ๋อน้องปู อ้าวมาแล้วอินซีพังอาจฟ้า
ไม่เอาข้าวนะหรือผัวไม่เอาแล้ว แฟนหนูแฟนหนู
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผัวหนูเหรอ
เหลืออีกสองใบผมไม่ใช่ใครนะปูกันเองแน่นอนนะเนี่ย เราเปิดดูเลยนะไม่เสียเวลา
คู่กันจริงๆเนี่ย นะคู่ คู่กันจริง
ไม่หนูหยิบหนูหยิบไปแล้วสองอันนะ แล้วเองไงสองอัน รักกัน
โอ้นี่ก็เรียกเนื้อคู่จริงนะอยู่สองใบสุดท้ายเลย
ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็ก สองตัวเล็กทำไมไม่เปลี่ยนให้หนูได้อย่างอื่น เอาอันนี้ด้วยเหรอ
ลองทายดูเสี่ยงโชคกันดูว่า ในจำนวนที่สองปีกับสองเดือนเนี่ย หมูหนูน้อยตัวเนี้ยเก็บสะสมเงินให้ได้เท่าไหร่เพราะว่าจะต้องเก็บสะสมไว้ยามยากค่ะธุรกิจตอนนี้ฝืดเคืองมากๆเดี๋ยวจะไปชำแหละให้ดูนะคะโอเคค่ะ เยอะเลย โอ้ เดี๋ยวก่อนนะค่อยๆแกะลูกหมูตัวนี้เคยชำแหละมาแล้ว สองปีบ้างปีหนึ่งบ้างแล้วแต่ว่าความจำเป็นที่ว่าเออจะต้องเอาไปทำบุญหรืออะไร จุดประสงค์ที่การใช้ส่วนใหญ่นี้ก็จะเป็นเงินสะสมไว้ทำบุญ แล้วก็ เป็นเงินทำบุญแล้วก็ อะไรอ่ะ ซื้อของใช้ทำนู่นทำนี่
ดึงที่ขาดึงที่ขาดำดำ
ตามอัธยาศัย ทีนี้เราอยู่ตรงไหนล่ะ มาแกะ
ดึงดึงที่ขาดำดำเดี๋ยวมันเล็บอ่านั่นแหละดึงเลย
ถ้าจะทิ้งซื้อตัวใหม่ก็สงสารเพราะของตัวใหญ่ๆเลี้ยงยากโอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวนะจะออกแล้ว ดูนะ ดู
<laughs>
ลองทายกันค่ะว่าเท่าไหร่มีรางวัลรางวัลที่หนึ่งข้างเคียงนะโอเค เอานะ เท่านี้ค่ะพอพอ ไม่รู้เลยทำไมไม่ออกมาเลย
อืม
ทำไมไม่
อืม
เก็บเล็กผสมน้อยค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ว่าชอบสะสมมา จำได้ว่า ตอนที่เรียนโรงเรียนแมรี่อิมมาคิวเลตคอนแวนต์ที่ชลบุรีตอนนั้นอยู่ระหว่างป สองถึงป เออรู้สึกจะป สี่ถึงปเจ็ดเนี่ย เออ จะทุกวันเสาร์พ่อจะให้ทีละสิบบาทวิ่งไปฝาก เคยอยู่ธนาคารกรุงเทพมาเก้าปีค่ะ ก่อนที่จะไปอยู่ที่ โอเคค่ะ หนึ่งจุด
หกแสนแปดหมื่นเก้าของหนูแปดแสนห้า เดี๋ยวมีใครใกล้เคียง
เขียนฝันฝากไว้ในพี่ไม่มาสานต่อโทรศัพท์ยังเปิดเครื่องรอแต่ยกต่อรอทุกวัน ทุกวัน งานคงอยู่ พี่ไม่มีเวลาว่างฝากรักไว้ไม่ได้ตามคิวเท่าไรค่อยมา ค่อยมาคิวเท่าไรค่อยมา ที่รักไม่หลอกแค่มาหยอกและหลอกให้ฝัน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  รักก็บอกไม่ว่ากัน อย่าฝันให้เสียเวลา เสียเวลา ข้อความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา ไม่โทรหาไม่มากันใจ แต่ว่าแฟนไม่ยกให้คนอื่นไป บอกตัวใจว่าต้องแค่
เมื่อยามกินมันก็พอได้นอน เมื่อยามนอนมันก็กินบ่ได้ เมื่อยามมามันก็พอได้ไป เป็นยังไง เป็นอย่างนี้ เมื่อยามรักมันก็พอได้ชัง ยามผิดหวังน้ำตาไหล ยามยากจนมันก็ยัง ยังผู้นี้แม่นบ่ เว้าแม่นบ่คอยเว้าแม่นบ่ เว้าแม่นบ่คอยเว้าแม่นบ่ คนที่เฮงมากมีก็ยังรวย คนที่สวยยังตกงานได้ที่ คนที่รวยรวยเงินก็มี คนชื่อดียังบ้าบ้าบองบอง บ้านนาทียังคนยากคนขาดแคลน คนชื่อแดงเลี้ยงทองนั้น บ้านโคกสูงน้ำยังท่วมบ้านคอ บ้าน ยังอดน้ำแม่นบ่ เว้าแม่นบ่คอยเว้าแม่นบ่ เว้าแม่นบ่คอยเว้าแม่นบ่ อยากมีเงินมันก็ต้องทำงาน คนที่ทานไม่ได้ตั้งใจรวย เกิดเป็นคนมันต้องช่วยตัวเอง พอช่วยตัวเองแล้วใครที่ช่วย อย่าหวังอะไรแม้แต่หมูยังป่วย คนจนคนรวยมันบอกมวยแม่นบ่ เว้าแม่นบ่คอยเว้าแม่นบ่ เว้าแม่นบ่คอยเว้าแม่นบ่
พาไปดูเล่นน้ำ เล่นได้เล่นได้ เล่นได้เล่นได้ เสร็จเสร็จพาไปดูเสร็จแล้ว
ลงก็ลงลงเถอะเอาคนถ่ายก็ได้ลงมาด้วย แล้วคนถ่ายลงยุ่งเลย แม่ นี่นี่คอแค่คอไม่ลึกแค่คอ แค่คอแค่คอ ไปไปแค่คอแค่คอแค่คอ
เป็นไงบ้างครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เย็นสบาย
เย็นสบาย
ไม่ลึกไปเหรอ ลึกมากไม่พอ
ไปแค่คอมันแค่คอเอง
แค่คอเอง
นะ
ไม่ใช่จ๋าจ๋าไม่ต้องอายหรอกมันไม่มี มันไม่มี
เออมัน
ทำไมมันไม่มี
เออ ไม่เห็นอะไรเลย
ยืนไม่ได้ นี่ตรงนี้มี
มันมีขอบนะมันตรงนั้นมีขอบตรงนั้นมันลึกตรงนี้แค่คอ
ดวงตาลึกยืนไม่ได้
แค่คอเองตรงนี้
แค่คอเหรอคะหรือว่ามิดหัว มิดหัวมิดหัว
ไม่มีไม่ ไม่มิด ลองเดินดูดิ
หนูก็ว่ายน้ำไม่เป็น
ไม่ลึกหรอกลงไปเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แหม่มก็ว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ จับจับ ว่ายไม่เป็นเนี่ยว่ายไม่เป็นเนี่ย
พอแค่คอพอแค่คอ ไหนลึกที่ไหนแล้วแค่คอ
ว่ายไม่เป็นเหมือนกัน อย่างเงี้ยว่ายน้ำไม่เป็นเลยเนี่ย
แล้วแค่คอ
ใช่ ไม่ว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมเนี่ยอ่าเป็นใช่ไหมไหนไหนไหนว่ายให้ดูหน่อยดิ ไหนไหนไหนว่ายให้ดูหน่อย ยังยังยังอ่อนยังอ่อน
สารเล็กนี่ยังแค่คอย เพราะว่าเด็กมันจะเล่น
เหนื่อยไม่
หนูยังว่ายน้ำไม่เป็นเลย
ไม่แค่เนี้ยยังเล่นเอาเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยหอบนะ สารเล็กหอบนะ
นานๆว่ายทีเป็นปีๆแล้ว
แค่คอ เขาบอกว่าแง่คอ
เฮ้ย
สาแง่คอแง่คอเองไม่ไม่ลึกมันมีสายแง่คอ
เนี่ยแค่นี้เอง
เพราะว่าเพื่อนเพื่อนมันทำอ่ะ
ยืนได้นะจ๋ายืนได้ ฝั่งนู้นนี่ จ๋าสูงยืนได้
เพื่อน เนี่ย
หนูว่ายน้ำไม่เป็น
เพื่อนมันทำอ่ะเอาแง่คอ
เอาเอาเท้าเนี่ย
เพราะว่าไอ้เนี่ย
เนี่ยเนี่ยแล้วก็
ไปเนี่ย
ไม่จมหรอก ลงดิ
รอ
สวยสวย
อาจารย์ใช่ไหม
เอาวิดีโอค่ะวิดีโอ คุยได้เลยค่ะ
อ๋อรออาจารย์อย่างเดียว งานหน้าจะได้เจอกันเลย เอาพอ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 
จบ ทุกคนมื่นจื้นมื่นหมด อย่างนี้เหี่ยวหมดเลย พอเขาได้ไปแล้วเหี่ยวหมดเลย
เมาเมามอยไม่เลิก
เอ อ เจ็ด จบงาน เมาหมอย
หาอะไร
ดูปากนิกะนะคะ อยาก อยากโดนลุมใช่ไหม จะกินที่ห้องได้เลย
<laughs> โอเควันดูที
แล้วบอกข้างล่างด้วยว่าใครที่เอาไปให้มาไว้ที่เดียวกัน จบ story แล้ว
อะไรน้องเนยภาษาอะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อ
โอ้เอ้ย ยับแม่
อ่าไปน้องผักไปอ่าไป
คนสวยนี่ก่อนจะต่อยแล้วเนี่ยคนสวย
เอาหมวกลงหมวกลง หมวกลง ดีใจมากๆเลยกล้องไหนเนี่ย